สวัสดีครับทุกผู้ชมครับ วันนี้มากับเฮียครับ เดินทางมาไกลนะครับ แต่ว่าบอกกันเลยว่าวันนี้สนุกแน่ๆครับ เราเตรียมอุปกรณ์มาเต็มคันรถเลยครับ วันนี้กัปตันก็มาครับ แล้วก็ผู้ท่องเราก็มาครับ ตอนนี้เร็ว เดี๋ยวนี้ท่อง ไหนมาหน่อย <laughs> นะเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อของก่อนนะครับ ในห้างก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเจอกัน
ในเมื่อเราเคยโอ้หาแนวอันขาดหน่อยเอาวันนั้นอันหมูเทศน่ะ
เป็นทาง พี่เด้
อันนี้
สองถาด
เออว่าพ่อไปตัดออกเลย
แบบ
ชิมก่อนชิม ก่อน
original style ครับ
ก่อนกินข้าวก็ออกกำลังกายก่อนนะคะ
ยอดสุดยอด
แต่พวกง่ายๆเลย
วันนี้ วันนี้ครบทีมครับใส่เสื้อทีมมาเลย เสื้อซอ
ชิมก่อนนะคะ
เป็นไง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านอาจารย์สาม
เป็นไง
ที่มาตำให้กินนะครับวันนี้
ได้การนี่วะ
ฮะ
มันเป็นยังไง
อาจารย์หกระดับสิบ
มันเป็นยังไง คือหูเป็นสั้น รู้แล้ว เอาแล้วเนาะ เอา ตักซองเถอะ
ตักสอง
อันนี้ ก้อยครับก้อย
ค่อยค่อยค่อย
เหลือต้มนะคะ
เดี๋ยวตัดแป๊บนึงกัน
ต้มเนื้อเปื่อย
อืม
โอ้ตั้งแต่ น่าจะเจ็ดโมงเนาะ
คุยได้แล้วไป
ยอดครับสีสันนี่สุดยอด
ได้แล้ว
ไม่ธรรมดา
อ่ะครกแรกครกแรก
ไปยาก ไม่เอา
อันนี้ มีหอมไก่พันธุ์
เลยก่อน
ยังย่านจ่อยอยู่เหรอคุณนุ๊ก
ทานฟอร์เมอร์
หอมไก่พันธุ์
ย่านยังย่านจ่อยอยู่เนาะ
แล้วก็ซอยจุครับ ลองกินซอยจุหน่อยสิ ถือได้ไหม
บอกเนี่ยหยับมาพี่เลยแล้วใส่มะขามย่างอยู่
เอ อ
กูนั่งนี่ก็ได้
ครับ
นี่ไปนั่งก็ได้เดี๋ยวเขาไปนั่งกิน
กินกับหอมใหญ่ดิ
นั่ง อยู่ไหนไม่เผ็ด
ตามรอยอิฐพลังสะออน
ห่อตับ ผมมีหัวตับ
ตับตับก็มี
ห่อตับ
ตับตรงนี้
ปลาซีอิ๊วห่อตับ
อืมแล้วก็เนื้อก็ขี้ริ้ว อาจจะขี้ริ้วน้อยหน่อยไม่เป็นไร
น้ำจิ้มแบบคนแบบว่าตัว
อันเดียวกันมั้ง
อันเดียวกัน
ไหนเหมือนกันนะ
ใจเย็นนะเอาเลย
กินเลย
อืม
ต้ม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 เอาอีกปะ ต้มมาอีกถ้วยไหม
อร่อยอร่อย
จานไม่ได้
อร่อยครับ
อ่ะอิ่มยัง เอออิ่มแล้วก็เห็นแล้วนกไปนั่ง ใครอิ่มแล้วออกไหม
ลองไหม
แม่เนี่ยไปนั่ง
ลองไหม อร่อยแล้ว
นี่ว่ามันเย็นไหม ต้มไหม
กินน้ำมัน ไหม
ฮะ ยัง
อันอันอันนี้ของผู้ใด
เออนั่งข้างเล็กแน่นี่นั่งข้าง
เออไฟกว้าง
ต้มครับต้ม อันนี้พี่เตยต้มจักชั่วโมงกันเนี่ย
สี่ชั่วโมงอยู่
อย่างเกลือเลย
โอเคครับ
ต้มตำเลยเดี๋ยวนะชิมก่อนนะ
จิ้มไม่อร่อยนะส้มตำ
เดี๋ยว
ยังดีดีแท้ยังอยู่เด้อกันกันพ่อผมพ่ออีกปะ เอาดีปะ
เปื่อยดีดี
ทำมีเล็กให้มัน
แต่แท้ดีแท้
เปื่อย
นาเก็บท้องไว้ ตอนเย็นใช่ไหม
ภูมินต่ำมาแล้ว
นี่เสียงมาแต่
มีประมาณ
ในตู้พอดีปะ
ตัวนึงนี่แหละ
ขาดอะไรไหม
ฮอน ลองหอมใหญ่ครับหอมใหญ่ ฟังเสียงด้วย
ดูนะ ดูคน
ครับ
อ่ะกรอบกรอบ
อะไร
อร่อยน้ำตาไหล
เบาเบาเบาเอาคำใหญ่ๆๆคำใหญ่
โอ้คำใหญ่
กล้องไม่ทันกล้องไม่ทัน
อย่าว่าจังสันดอกคำใหญ่เดียว
ๆคำใหญ่
ทำไงไป
กล้องไม่ทันกล้องไม่ทัน
อย่าว่าจังสันครับ
ๆอืมเคี้ยวด้วย
มันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ไปยังลองดู
น้าต่อยน้าต่อยลองน้าต่อยลองไม่เชื่อไม่เชื่อ
จริงเหรอ
กินกันเลยอยู่
อืมนั่นหรอ
ได้อยู่
ไม่เป็นไร
หอมรุ่นเนี่ย
สาวครับสาว
กินด้วยกันได้อยู่แล้ว
หอมรุ่นเนี่ยมันย้ายปลูกอยู่แล้วเลย
เคี้ยวแล้วขอดูฉากกลืนด้วยนะ ขอดูแบบกลืนด้วยนะ
หักออก ย้ายกินน้ำกันได้
ตาเอาคุณตาอยู่ไกลจะได้ยินไหมตา
รีวิวรีวิว
ยืมมาให้คุณยายปลูกได้ได้ไหนได้
เอาตาเอาหน่อย คำใหญ่ๆนะ
ว่าประกาศ
ทำใหญ่
นะ
อืมได้ยินได้ยินเอาปู
ปู
อืม
หอมหอมตัวเดียวก็
แข็งเนี่ย
โอ้
อืม
หนูหลัง
โอเคครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยว เราไป ดูพิกัดของการกางเต็นท์กันนะครับ ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพมุมสูงนะครับ อืมนี่แข็งแรงมาก เปิดประตูครับแล้วก็เอาถุงนอนเข้าไปครับ ไฟมาแล้ว อันนี้ก่อนค่อยเอาขยับเข้าไปใช่ไหม เหมือนเดิมครับกับตอนคลิปที่แล้ว ที่เรารีวิวไว้นะครับที่นอนเรา จะมี ปลั๊กไฟนะครับ ที่เราใช้งานนะครับ แล้วก็ เติมลมเข้าไปส่วนเราจะใช้ power box ตัวเดิมนะครับที่ เคยใช้งานมาตั้งแต่รอบก่อน นะ ต่อผ่านอันนี้ ก็จะเป็นไฟนะครับ นะดูตามนะครับ บวกลบนะครับนี่ไฟโซล่าอันนี้เข้า ตัวแบตแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟออกนะครับ ไฟออก บวกลบ นี่บวก นี่ลบ ตัวนี้จะได้ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ โอเคถ่ายรูปเพลิน ตอนนี้เต็มแล้วครับเรียบร้อยแล้ว ไม่ถึงห้านาที ปิดไฟก่อน อย่าลืมปิดสวิตช์ <laughs> โอเค ที่นอนเราพร้อมนะครับ เดี๋ยวปูผ้าปูผ่อนเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูตอน เสร็จสิ้นกิจกรรม ในการปูผ้าโอเคครับเคลียร์ของก่อนโอเคครับ ตอนนี้ก็ เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที เกือบสี่โมงครึ่งแล้วครับตอนนี้ เต็นท์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้งอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆแล้วก็อุปกรณ์นอนด้านใน นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวรอถ่ายตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับ เนี่ยที่ที่บอกไว้ข้างหน้าติด น้ำ ข้างหลังติด ต้นไม้ ที่จริง ตรงนี้นะครับ จะเป็นส่วนของภูเวียงนะครับ เห็นไหม ภูเขาภูเวียง ตรงนั้นนะครับคือภูเบียงนะ เวลาขึ้นไป อุทยานก็จะเจอตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวค่ำๆจะขึ้นโดรนให้ดูนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ ช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดิน นะ บรรยากาศค่อนข้างใช้ได้ นะครับ แต่คุณยายก็ รังสรรค์พื้นที่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่โล่งเตียน ไม่แน่ในอนาคตอาจจะเป็น แหล่งสถานที่ กางเต็นท์ที่ใหม่นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ แต่อันนี้ให้ ลูกๆมาทดสอบก่อนนะครับเห็นไหมโอ้สายนี้ปลาเยอะ เนี่ยปลานิลน่าจะเป็นปลานิลนะตรงนั้น เยอะเลย นะครับหน้าแล้งแล้วแต่น้ำไม่เคยแห้งนะครับตรงนี้ โอ้ปลาเยอะมากเลย ถ้ามีเบ็ดนี่ได้กินแน่นอน นะครับ โอเค เดี๋ยวรอชมภาพมุมสูงตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ บรรยากาศชิวๆริมน้ำ บ้านสวนคุณตา นะครับ เป็นการชิมลางนะครับ อนาคตอาจจะเปิดเป็นโฮมสเตย์หรือว่าเป็นที่กางเต็นท์ก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> อันนี้เป็นริมสระนะครับ ด้านหน้าด้านหน้า แล้วก็ข้างบนก็จะมี ดาวครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะ เดี๋ยวต้องไปดู ตรงที่ ไม่มีแสง ไฟไว้นะครับ เป็นไงข้างในอุ่นไหม
อุ่นไหมตัดตัดบอกว่าไงอุ่นไหม
อุ่น ไม่อุ่นนะ
เข้าไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ลมลมกำลัง กำลังมาตอนนี้ลมกำลังมา
ข้างในไม่รู้สึกเลยนะ
นะ อาจจะหนาเนาะด้วยผ้าแคนวาสนะครับ
พอดีกัปตันถอดเสื้อกันหนาวแล้วขอบอก
เหรออืม นี่แหละไปเจอ ลมจาก อะไรนะ ตอนนั้นเราไป แถวริมเขื่อนนะโหสุดยอดเลย ไงบ้าง โอ้ สุดยอดเตียงนอนนุ่มนิ่ม สบายใจ ส่วนพ่อคงจะนอนข้างล่างตรงนี้นะฮะ
มีให้เสื้อกันหนาวให้อีกหนึ่งตัว
โอเค ไฟสว่างสวยตอนนี้ นั่งคิวสักหน่อยกันแล้วกัน ต้มมาม่ารอบดึกครับเออ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ดังแล้วครับ ต่อสักหน่อยกันนะครับ มื้อดึกที่สำคัญนะครับก็หนีไม่พ้น ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป ดูคลิปพี่วุฒิพี่บาสไปฮะ เที่ยวไหนก็ไม่รู้ <laughs> น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
น้องเขาฝากบอกว่ามีแคบหมูให้ด้วย
โอเคปิดไฟก่อนนะ
รอก่อนครับสติ๊กเกอร์ กลางคืนนี้ใครอยากได้ก็มาเอาได้เลยครับ แบ่งๆกันไป เรามาตั้งแต่วันที่สิบสามเดือนหก กี่เดือนแล้ว โอ้ห้าเดือนแล้วนะ โอ้น้อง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 เขาแอบกินไปด้วยนะคลิปหนึ่งอยู่ยังฝังไว้คืนแล้วก็บอกฝังแคบหมูไว้ด้วยแต่
เติมน้ำร้อนเข้าไป
เออแต่วันนี้ ของเก่ามันจะออก
นึกใจ หิวมาม่าครับ ต้องต้มมาม่าไว้รอครับ ตอนนี้ประมาณ สี่ทุ่มแล้วนี่ นั่งเล่นรอ บรรยากาศค่ำคืนครับตอนนี้ เดี๋ยวใส่เสื้อแขนยาวก่อนเพราะข้างในมันร้อน นี่ก็ต้มมาม่ารอครับ อะไรร้อนนะ เฮ้ยยังไงล่ะ นี่แหละ ต้มมาม่ารอครับ
ไม่หักใช่ไหม
ไม่ฮะ นั่งเลย ยังไง ต่างกันมากไหม บอกแล้วนอกมันเย็น สุดๆ เนี่ยกินมาม่าเข้าไปก็จะดีขึ้น
มาม่า
มาดูโจโฉไปด้วย เหมือนมีคนสั่นครับ
แต่เราตักไม่ได้
มื้อดึกครับอร่อยครับอร่อย
ลวกปาก
อืมมันร้อนมันร้อนมันร้อน ลืมกดปิดเมื่อกี้นี่ ลืมกดปิดกล้อง เดี๋ยวนี้ก็เปิดอยู่แล้ว มากินมาม่ากันครับกินมาม่ากัน
ยามกลางคืนที่นี่เป็น อุ้ย เดี๋ยวจบ
โอ้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าท้องฟ้าสวยมาก อืม สวยมากเลย อืมมีหมอกด้วย ตอนเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะ น้ำก็มีไอน้ำขึ้นมา